สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสองกับห้า หนึ่งกับสี่นะ เราจับเลขคี่ให้เด้อวันนี้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า สามห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สอง สองห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง สามสี่สอง จับคู่ก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สี่ห้าห้าสี่เนาะ นี่นะ ระวังตองเบิ้ลห้าห้าเด้อ หนึ่งหนึ่งห้าห้านะวันนี้ เฉพาะกิจนะคะ ต่อไปสามัคคี สามก็หก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สาม สามสี่ สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า จับคู่ก็สามหกหกสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ หกเจ็ดเจ็ดหกนะ สามเจ็ดห้า สี่หกศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สองหกศูนย์ สามหกศูนย์นะคะ จับคู่ก็สามเจ็ดเจ็ดสาม สี่หกหกสี่ หกเจ็ดเจ็ดหกนะ นี่ หกเจ็ดเจ็ดหก สามหกหกสาม สี่หกหกสี่ สามหกศูนย์ สี่หกศูนย์ ระวังมันจะมีเบิ้ลศูนย์ศูนย์เด้อ ระวัง หกศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ ระวังมันจะสลับกันออกเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ